ใครอะพ่อ
Paul.
เราจะไปไหนกัน
We are going to H Mart.
ถามภาษาไทยก็ตอบภาษาไทยน้อย
Buy H Mart.
ไปซื้ออะไร
ซื้อของกิน
อะไรล่ะอยากกินอะไรของกินเต็มบ้านเลย อยากกินอะไร
อยากกินบาร์บีคิว
กินให้มันหมดนะ
Oh snap.
นั่งดีๆนั่งดีๆ
Mm.
ยุงมันกัดตัวหนึ่งละ
Ball. When we make the barbecue,
อืม
ยุงมันแล่นไป
มันแล่นไปใช่
เล่นไป in the in the woods.
มันมีแต่มันจะแลนมากัดเจ้าเนี่ย
บอเล่นไม้บอเล่นไม้กัดพอครับ
เออพอเจ้าก็ถึงยุ่งมักยุ่งกัดคือกัน ก็อย่าไปเอาตาไปสู้ตะวันสิเดี๋ยวตาบอดนะ รู้จักไหมตะวันน่ะ
The one?
อืม
Don't stay ready.
ตะวันคืออะไรรู้ไหมตะวันคืออะไร
Ball.
ตะวันก็คือซันไง
Mm.
อย่าเอาตาไปมองตะวันสู้ตะวันไม่ได้หรอกตาบอด
Hey, look over here then.
แม่กินอิ่มแล้วอ่ะแม่ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น
Hmm?
แม่กินอิ่มแล้ว
Oh, I didn't get to eat anything.
ก็เคี้ยวอะไรอยู่ล่ะตะกี้
Hmm?
ก็เคี้ยวอะไรในปากอะมีอะไร
Gum.
ไม่อิ่มเหรอ
I, I didn't have. I didn't. I, I, I didn't get to eat anything when I come home.
ก็เราไม่สนใจกินสนใจแต่เกม ถึงได้ผอมนี่ไงผอมแล้วก็กินแต่เกมไงแม่อยากมาดูดฝุ่นอยู่เดี๋ยวขากลับมาดูดฝุ่นนะแบนดอนเป็นคนดูดนะแม่จะนั่งรอนะ
Today?
เออนั่งดูดฝุ่นรถนะ vacuum นะแบนดอนเป็นคนทำนะเดี๋ยวแม่จะนั่งรอในรถนะแต่แม่จะถอยรถ ให้
It's still recording.
ก็นั่นแหละจะทำไหม
Yes.
โอเคดีลไรแม่จะเข้าไปที่ล้างรถนะแม่จะขับให้แม่จะ turn ให้แล้วแบนดอนก็เป็นคนดูดฝุ่นนะโอเคทำนะ
No work together?
ก็ช่วยไงแม่เป็นคนขับไงแล้วเราก็เป็นคนทำดูดไปดึงมาดูดไง
All by myself?
ไม่ก็ช่วยกันไง
Okay, that, that's what I thought.
อ๋อตัวเองขับไม่เป็นก็แม่เป็นคนขับอยู่แล้วโอเคดีลโอเค
Okay.